สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิมาบอกนะคะ คอนเทนต์แบบใดที่Reels Facebook ไม่ปลื้มนะคะ เจ็ดหัวข้อหลักๆ เลยค่ะ ก็สิมี หนึ่ง คลิปวิดีโอที่มีภาพนิ่งบ่มีการเคลื่อนไหวอิหยังเลย สอง วิดีโอที่เล่นวนๆ ซ้ำๆ นะคะ เนื้อหาซ้ำๆ สาม ใช้ภาพนิ่งมากกว่าภาพเคลื่อนไหวนะคะ สี่ คอนเทนต์ที่เป็นประเด็นก่อให้เกิดการถกเถียงในสังคม ห้า คอนเทนต์ที่ใช้สารเสพติดทุกประเภทรวมถึงความรุนแรงทุกรูปแบบนะคะ แล้วก็หก คลิปคอนเทนต์ที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะ เจ็ด คอนเทนต์ที่ใช้ถ้อยคำรุนแรง เช่น คำหยาบคาย ล้อเลียน หรือการบูลลี่นะคะ หม่องนี้ให้ทุกคนระวังไว้ให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเฮ็ดนะคะ อย่าเฮ็ดเจ็ดหัวข้อนี้นะคะ กะสำหรับมื้อนี้ก็มาบอกแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ